ผู้ชมครับในค่ำคืนนี้เรากำลังสนทนาธรรมกับพระสามรูปกับหลากหลายประเด็นที่ผมเชื่อว่าหลายคนโดยเฉพาะผมเองตอนนี้เนี่ยกำลังสงสัยแล้วก็ค้างคาใจอยู่ และต้องบอกแล้วครับว่านี่เป็นการสัมภาษณ์ครั้งสุดท้าย ของพระมิตซูโอะก่อนที่ท่านจะลาสิกขาไปแต่งงานที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ หลายคนเครียดเพราะเงินครับ ทุกข์เพราะเงิน หลายคนก็เลยอยากจะรู้ว่าทำยังไงไม่ให้ตกเป็นทาสเงิน ในเมื่อเรายังต้องใช้เงิน พระอาจารย์นวลจันทร์ครับ
ก็ใช้เงินอย่าให้เงินใช้เป็นเครื่องอาศัยเป็นปัจจัยเครื่องอำนวยความสะดวก ถ้าไม่มีมันก็ไม่มีความสะดวกเกิดขึ้นในยุคนี้แต่ก็ต้องถามว่าเมื่อเรามีเขาแล้วเนี่ยมันเกิดความสะดวกจริงหรือเปล่าถ้าเรามีเขาแล้วไม่เกิดความสะดวกเอ๊ะแสดงว่าเรามีไม่เป็นเราตกเป็นทาสละ
ครับ
คือเป็นปัจจัยสี่เครื่องอาศัยก็เพียงแค่เครื่องอาศัยไม่เป็นทาสเงิน
แต่เวลาคนก็บอกเงินมันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างแต่บางทีมันก็ใช่ไม่ใช่เหรอฮะเพราะว่าถ้าเราไม่มีเงินเนี่ยเราก็เดินต่อไปไม่ได้ในแต่ละวัน
ก็โดยสมมุติโดยบัญญัติก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นต้องมีอยู่แต่ว่าถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ยอย่างน้อยความรู้สึกของเราเนี่ยไม่ถูกเงินบีบคั้นครอบงำไม่ได้ตกเป็นทาสไม่ได้อยู่ในอำนาจของสิ่งนั้น วงเล็บเงินเนี่ยนะจริงๆแล้วคือวงเล็บเอาอะไรมาใส่ก็ได้เป็นเงินเป็นบ้านเป็นรถเป็นสามีเป็นภรรยาได้หมดเลยเนื้อเรื่องเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเป็นวิถีแห่งธรรมะวิถีแห่งพุทธเนี่ยจิตใจจะมีความเป็นอิสระ กับทุกสรรพสิ่งไม่ตกเป็นทาสไม่อยู่ในอำนาจของสิ่งนั้นก็เป็นแค่เครื่องอาศัยเป็นปัจจัยสี่ ก็หล่อเลี้ยงไปในชีวิตหนึ่งชาติหนึ่ง
ผมรู้สึกอย่างหนึ่งได้เลยว่าทำไมเวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ย มันเหมือนกับปัญหามันเยอะขึ้น แล้วเราคิดว่าเอ๊ะ อยากกลับไปเป็นเด็กจังเลยเพราะมันไม่มีปัญหาปีที่แล้วผมรู้สึกว่ามัน หนักจังเลยปัญหาทุกวัน แล้วมันก็คงไม่หนักไปกว่านี้แล้วเพราะมันเหมือนจะตายจริงๆ แต่เมื่อวานนี้ผมรู้สึกว่ามันหนักกว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำไป ทำไมมันเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไหมครับจน60มันสมองมันจะระเบิดไหมครับ
ก็ เราไม่ได้พัฒนาปัญญามาด้วยปัญญาคือความเห็นแจ้งเข้าใจอะไรเงี้ยถ้าขาดปัญญาเมื่อไรปุ๊บเสื่อมปัญญาเมื่อไรใจมืดมนมัวหมองชีวิตก็ต้องมีปัญหาฉะนั้นคือโตขึ้นมาก็ควรจะให้อาหารของใจด้วยก็คือสติปัญญาหรือธรรมะ
ให้ยังไงครับอาจารย์
เนี่ยเจริญสติมีสติมีสมาธิง่ายที่สุดนะเพราะว่าหลายคนก็คือขาดการเจริญสติขาดการเจริญสมาธินะจิตก็ขาดอาหารขึ้นมา
พระอาจารย์ว่าเจริญสติคืออะไรครับเจริญสติผมไม่เข้าใจ
ไม่นอกใจตัวเอง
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 ห้ามเป็นชู้กับตัวเองไงเหรอครับ
คือใจไม่ไปนอก
อ๋อ
คนที่ไปนอกใจทั้งหมดล้วนแต่ใจไปนอกเท่านั้นถ้าแม้แต่ตัวเราเองยังนอกใจตัวเราเองไม่ต้องพูดถึงว่าจะไม่นอกใจคนอื่นอยู่กับใครก็นอกใจคนนั้นอยู่กับสิ่งไหนก็จะนอกใจคนนั้น คือสมมติว่าวู้ดดี้เนี่ยจดทะเบียนสมรสกับกายกับใจใช่ไหม
ครับ
อยู่มาปีนี้37ใช่ไหม จดทะเบียนสมรสเราแต่งงานกับกายกับใจแต่อยู่มาอยู่ไปเราไม่เคยสนใจกายไม่เคยสนใจใจเลยอย่างเงี้ยวันๆก็คือนอกใจกายนอกใจใจตลอดถือว่าเนี่ยเราผิดศีลผิดธรรมแล้วนี่คือกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีทางธรรม นอกใจตัวเองเนี่ยนอกใจกายนอกใจใจนะระดับธรรมชั้นลึกนะนอกแล้ว ท่านก็คือเริ่มใหม่ สนใจเขาบ้างถ้ากายพูดได้ใจพูดได้ก็คือจะบอกว่า เดือนหนึ่งมีตั้ง31วันใช่ไหมปลีกเวลามาหาฉันได้ไหมแบ่งเวลามาหาฉันบ้างอย่าไปนอนค้างที่อื่นจนลืมของฉัน คิดถึงทุกอย่างก็คิดได้แต่ไม่เคยคิดถึงกายคิดถึงใจเลยใช่ไหม <laughs> ทำอะไรยังทำได้ทำไมไม่วกเข้ามาเลยขอแค่นี้กรรมฐานคือให้มาอยู่กับตัวเองให้ได้อยู่กับกายกับใจวิธีไหนก็คือมีมากมายกว้างขวางเหลือเกินไม่มีขีดจำกัด
แปลกมากผมดูแลสุขภาพผมกินอาหารที่ดี แต่ผมไม่เคยมีเวลาเยียวยาจิตใจตัวเองเลย ผมส่องกระจกผมดูแลแต่สิ่งที่ผมเห็น แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมไม่เห็นเนี่ยฮะ ผมก็เลยไม่เคยใช้คำว่า take care หรือดูแลมันเลย
ก็คนเรานี้ก็มีปัญหาลักษณะอย่างนี้ก็มีมากมายคนส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
ก็วิธี สิ่งที่น่าลองดูก็เป็นพยายามหยุดคิด ทีนี้เมื่อเราพยายามหยุดคิดถ้าเข้ามาในความรู้สึกนึกคิดเราก็ถือว่าเป็นขยะทางจิตใจนะไม่ต้องใส่ใจนะขยะก็ปล่อยไป
ครับ
อย่างไรก็ตามต่อไปนี่เราก็มองดูกายมองดูจิตใจหรือว่าลมหายใจนะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆเพื่อจะเกิดความรู้สึกตัวนะ
ครับ
เพื่อจิตเรียกมาอยู่ที่ตัวเรานี่แหละนะตัวเรานี่ แล้วก็จิตใจก็เริ่มหยุดคิดหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ตามที่อธิบายว่าเราต้องรู้จักเมตตาความรักตัวเองก็เรานึกถึงจิตใจของเรานี่สบายใจมีความสุขฝึกอยู่อย่างนี้แล้วก็ปัญหานี้ค่อยๆ หมดไป